สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อคืนวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ บ้านห้วยฝักดาบ หมู่ สิบหก ตำบล อินทขวิน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้ปกครองรายหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือ หลังลูกสาวน้องจีน่า เด็กหญิงอายุหนึ่งขวบแปดเดือน ได้สูญหายไปอย่างไม่มีร่องรอยจากบริเวณบ้านพักไป ภายหลังจากที่คลาดสายตาจากผู้ปกครองเพียงไม่นาน ในช่วงหัวค่ำเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา หลังออกตามหาในบริเวณบ้านพัก ก็ไม่พบเจอร่องรอย อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ได้รับแจ้ง เหตุทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในพื้นที่กว่า สี่สิบ นาย ได้จัดชุดลาดตระเวน เพื่อค้นหาเด็กหญิง แต่ยังไม่พบตัว หรือเบาะแสใดๆ วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวลงพื้นที่ จุดเกิดเหตุ พื้นที่บ้านห้วยฝักดาบ หมู่ สิบหก ตำบล อินทขวิน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านขนาดเล็กที่อยู่กลางเขา มีประมาณ เจ็ดสิบห้า ครัวเรือน ประชากรกว่า สองร้อย คน ผู้ใหญ่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าคน และเด็กเล็ก ตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด ขวบ ประมาณ เจ็ดสิบ คน ส่วนใหญ่คนในพื้นที่จะเป็นชาวเขา เผ่ามูเซอร์ หรือล่าหู ประกอบอาชีพทำไร่ข้าวโพด และหาของป่ากันเป็นส่วนใหญ่ มีทางออกไปยังในเมือง สามเส้นทาง ประกอบไปด้วย เส้นปางกว้าง เส้นบางกืด และเส้นแม่ตะมา ส่วนจุดเกิดเหตุบ้านของน้องจีน่า อยู่บริเวณพื้นที่ตีนเขา เกือบจะจุดสุดหมู่บ้าน เลยขึ้นประมาณร้อยเมตร เป็นโซนบ้านของชาวเขาอีกประมาณสิบกว่าหลัง รวมถึงยังเป็นจุดที่ตั้งของโบสถ์และโรงเรียน บ้านห้วยฝักดาบ เป็นทางเชื่อมรอยต่อในจุดที่น้องสูญหาย นางมาละ ปะศรีอายุ ยี่สิบสาม ปี แม่น้องจีน่า เล่าทั้งน้ำตาว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนั้นตนเองกำลังทำอาหารเย็นอยู่ในครัว น้องจีน่าเองก็เล่นอยู่กับแมวบริเวณหน้าบ้าน กับน้องจูเนียร์พี่ชายอายุสี่ขวบ หลังจากที่ทำอาหารเสร็จ ตนก็ได้ตะโกนเรียกลูกทั้งสองคน ให้มากินข้าว แต่เหลือแต่พี่ชาย ด้านน้องจีน่าไม่อยู่ในบริเวณบ้านตนเองเลยตกใจและรีบตะโกนหาลูกแต่กลับไม่ได้ยินเสียงตอบรับ ตอนนั้นในใจคิดว่าลูกคงตกบ่อน้ำ ที่อยู่ในบริเวณด้านล่างของบ้าน ตนตัดสินใจเดินไปดูแต่ก็ไม่พบ ก่อนที่ทางสามีจะกลับมาและช่วยกันหาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ไม่พบ ตนตัดสินใจ ไปแจ้งทางผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยประกาศตามหาแต่ก็ไม่พบไม่เจอ เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ น่าจะมาจากการลักพาตัว แต่ก็ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ ตนเชื่อว่า หากชาวบ้าน คนที่เห็นน้องคนสุดท้าย มาบอกตนว่าน้องคงไม่หายไปแต่เขากลับไม่มาบอกตน ทุกครั้งที่ตนเรียก น้องจีน่าจะขานรับทุกครั้ง น้องไม่เคยออกไปไกลบ้าน เบื้องต้นให้ทางหมอดู ในพื้นที่ช่วยดูระบุว่าน้องจีน่าโดนลักพาตัว โดยมีกระบวนการว่าจ้างมารอรับเด็กเป็นผู้ชายในพื้นที่ที่สนิทกับครอบครัว เป็นคนมาลักพาตัวเบื้องต้นเป็นการตั้งข้อสันนิษฐานเท่านั้น นายสุริยะ วงศิรารุ่งอายุ สี่สิบสาม ปี พ่อของน้องจีน่า เล่าว่า ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวานนี้ ตนกำลังขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านเพื่อนำขยะไปทิ้งที่บ่อขยะ ห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร โดยมีนางมาระประศรีอายุ ยี่สิบสาม ปีภรรยาแม่ของน้องจีน่ากำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวตอนที่ตนเองออกมานั้น พบว่าน้องจีน่า นั่งเล่นอยู่กับทางน้องจูเนียร์พี่ชายอายุสี่ขวบ โดยน้องจีน่ากำลังเล่นแมวตัวโปรดอยู่หน้าบ้าน ก่อนที่ตนจะกลับมาแล้วไม่พบลูกของตน จึงเดินตามหาในถนนหน้าบ้านแต่ก็ไม่พบ ต่อมามีเพื่อนบ้านบอกว่าพบน้องจีน่าเดินอยู่บนถนน ห่างจากบ้านประมาณสิบเมตรก่อนจะหายตัวไป จึงพากันออกตามหา พร้อมกับแจ้งผู้นำชุมชน ให้ระดมชาวบ้านช่วยกันตามหาอีกทางหนึ่งแต่ก็ยังไม่พบ ส่วนตัวที่ตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมถึงมีคนลักพาตัวลูกสาวไปเพราะตนเองไม่เคยมีศัตรูหรือบาดหมางกับใคร รวมถึงครอบครัวตนเองไม่เคยขัดแย้งกับใคร ทำให้ไม่คิดว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวหรือเรื่องของการแกล้ง คิดว่าเป็นเรื่องของการลักพาตัวลูกสาวเนื่องจาก ก่อนหน้าที่ตนจะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจากจุดที่ทิ้งขยะ กลับพบรถกระบะสีขาวแปลกตาส่วนทางตน ลงไปทางด้านล่างตนคิดว่า น่าจะเป็นคันดังกล่าวแต่ก็คงปล่อยให้เป็นหน้าที่ ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการค้นหาและสืบต่อไป จากการสอบถามเพื่อนบ้านของน้องจีน่า คือดาดา ลินลดา และนางนกิตา โรจน์พรสว่างทราบว่าพบรถสีขาวต้องสงสัยจริงแต่ไม่เห็นน้องจีน่าผ่านมาแต่อย่างใด จากนั้นพ่อของน้องจีน่าพาเดินไปสำรวจบริเวณจุดที่ทางชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าเจอตัวน้องเป็นครั้งสุดท้าย ห่างจากบ้านประมาณ ยี่สิบ เมตร พร้อมเล่ารายละเอียดเบื้องต้นวันเกิดเหตุ ที่มีการตามหาลูกสาว แต่ก็ยังไม่พบตัว สำหรับวันนี้มีนักประดาน้ำเจ้าหน้าที่กว่า สองร้อย นายปูพรมค้นหาทั้งในบ่อทางบก และทางอากาศ รวมถึงใช้สุนัขตำรวจช่วยค้นหาด้วย ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สวนในไร่ข้าวโพดก็มีการค้นหาด้วยเช่นกัน ด้านญาติต่อสายตรงต่างจังหวัด ระบุว่าหมอดูบอกว่าจีน่ายังมีชีวิตอยู่แต่โดนแกล้งพานำตัวไปขาย ต่อในพื้นที่จังหวัดลำพูนพร้อมชี้เบาะแส คนในพื้นที่คาดว่าจะพาไป ขณะ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ พอทราบข้อมูลก็ได้บุคคลบ้านต้องสงสัยห่างจากบ้านน้องแค่สี่ร้อยเมตรแต่ไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด นางนกิตาโรจน์พรสว่างเพื่อนบ้าน ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเล่าว่า ปกติแล้วตนเองไม่ค่อยได้เจอกับทางน้องจีน่าเพราะปกติน้องเขาเองจะไม่ค่อยออกจากบ้านก่อนหน้านี้มีความผิดปกติเพราะส่วนตัวเห็นรถกระบะแปลกๆได้เข้ามาในหมู่บ้านซึ่งเป็นรถกระบะขายของ เบาะนอนคันสีขาวมาตะเวนขาย โดยจากหน้าตาไม่ใช่คนในพื้นที่ แต่ตนเองก็ไม่ได้คิดอะไร ยืนยันว่าที่นี่ไม่เคยมีประเด็น เด็กหายหรือฆาตกรรมมาก่อน ย้ำว่าหมู่บ้านของตนค่อนข้างมีเด็กเล็กเยอะ นางดาดา ลินลดา อายุ ยี่สิบสี่ ปี เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับทางบ้านของน้องจีน่าเล่าว่า ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกากว่า ตนเองกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ ก็ได้ยินเสียงทางผู้ใหญ่บ้าน มีการประกาศเสียงตามสาย ตามหาน้องจีน่า ซึ่งตนเองก็ได้ออกมาและช่วยตามหา และได้มีโอกาสพูดคุย กับทางแม่ของน้อง ก็พอทราบเรื่อง ตามที่เป็นข่าวไป ยืนยันว่า ช่วงเกิดเหตุ ตนไม่ได้ยินเสียงรถผิดปกติ หรือมีรถใหญ่วิ่งผ่านแต่อย่างใด ในส่วนนี้น้องจีน่าเป็นคนที่ค่อนข้างติดแม่ จะไม่ค่อยออกจากบ้าน อีกทั้งน้องเองจะไม่ค่อยลงมาเล่น หรือออกมาเล่นกับคนแปลกหน้า เพราะหากใครที่จะเข้าหาน้องได้นั้นจะต้องเป็นคนสนิท และคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับน้อง น้องเองจะไม่ชอบเล่นกับคนแปลกหน้า ชอบร้องไห้ หากใครที่ไม่ใช่คนสนิท น้องจะไม่เล่นด้วยเลย นอกจากนี้ตำรวจมีการสอบปากคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่น้องจีน่าหายตัวไป เพื่อรวบรวมข้อมูลทั้งหมดในการหาเบาะแส และค้นหาตัวต่อไป แม่ของน้องจีน่าระบุว่านิสัยของน้องจีน่าจะไม่ยอมไปกับคนแปลกหน้า